แต่กำลังมายึดสิ่งเนี้ย แต่พระเจ้าเฉลยไว้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเกิดไม่ปรากฏมันก็เลยบัญญัติไม่ได้ นะ เป็นธรรมชาติที่เกิดไม่ปรากฏ แต่มีอยู่ แต่ธรรมชาตินั้นเนี่ยเมื่อเกิดไม่ปรากฏเนี่ยเสื่อมก็ไม่มี นะดังนั้นความดับก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะมันไม่มีตั้งแต่เกิดละ แต่ก็เป็นของมีอยู่ นะ ส่วนธรรมชาติที่เราเราอยู่กันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นภพใดเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่เกิด เสื่อม และดับได้ นะ ท่านบอกธรรมชาติฝั่งนี้ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เราทั้งหมดเลย ทั้งรูป ที่เราเห็นเนี่ยนั่งนั่งกันเนี่ยในรูป แล้วก็นามธรรม ดังนั้นก้อนกายที่เรานั่งนั่งอยู่เนี่ย สัตว์กำลังผู้หลงเนี่ย ทุกคนเป็นผู้หลง ผู้หลงที่ซ่อนอยู่ในภายในของเราเนี่ยกำลังมายึดติดก้อนกายเนี่ย หลงได้ร้อยกว่าปีก็ต้องทิ้งแล้ว นะ แต่มันไม่ได้หลงกายอย่างเดียวมันหลงนามด้วย นามมีอะไร ในกอก็มีสุขในกอก็มีทุกข์ในกอก็มีความจำเห็นไหม ทุกคนมีนามธรรม นะ แต่ละคนที่ที่เป็นสัตว์ผู้ยึดติดเนี่ย ก็กำลังหลงสิ่งเหล่านี้ นะ กำลังหลงสิ่งเหล่านี้ นามธรรมเหล่านี้รูปธรรมเหล่านี้ นะ ท่านก็เลยเลย จำแนกแจกแจงอธิบาย ธรรมชาติที่ สัตว์กำลังเข้ามาหลงเนี่ย ว่า มันเป็นของแตกสลาย เป็นของดับไปได้ นะมันเป็นของเกิดของเสื่อมของดับนะมันเป็นของไม่ใช่ตัวตนจริง เพื่อจะให้ผู้ที่ยึดติดนั้นเนี่ยเกิดปัญญา จะได้ไม่ทุกข์เพราะว่าธรรมชาติเหล่านี้ ไม่งั้นเวลาเราเจ็บถูกมีดบาดนะทุกข์ไหมล่ะ นะ หนามตำก็ทุกข์นะ เวลาป่วยก็ทุกข์ละวิ่งเข้าโรงพยาบาลละ เวลาจะตายก็ทุกข์ ต้องจากญาติมิตร ต้องจากคนที่เรารัก เนี่ย ความทุกข์เหล่านี้ก็จะ หมดไป เพราะว่าเราเข้าใจตามความเป็นจริงนั่นเอง ธรรมชาติอันนั้นเนี่ย เราจะเข้าถึงมันได้ก็เพราะว่าเรา วางความพอใจในทุกๆธรรมชาติหมด และให้เห็นตามความเป็นจริง ดังนั้นดังนั้นของจริงเนี่ย อธิบายไม่ได้เพราะเกิดไม่ปรากฏ พระองค์ก็อธิบายแต่ของปลอม ของปลอมเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ของเธอด้วยเหตุอะไร ทำไมไม่ใช่ของเธอด้วยอุบายวิธีใด จะทำให้เธอมีปัญญาเห็น ก็เลยเหมือนกับที่พระองค์บอกลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผานั่นแหละ เราเห็นตั้งแต่กิ่งไม้เนี่ยมันมีตัว ถูกเผาเหลือขี้เถ้า เป็นผุยผงหายไปละกิ่งไม้ไม่มีละ เราก็ยังเห็นมันอยู่ไม่ได้ตายไปตามมัน เนี่ย การเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งตั้งแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไปเนี่ย บ่อยๆครั้งเข้าเนี่ยมันจะเกิดปัญญาว่า นั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา นะ ปัญญาตรงเนี้ยเรียกว่าปัญญาถอนความยึดมั่น นะความเป็นตัวเราของเราเนี่ยออกจากธรรมชาติเหล่านี้ นะ บุคคลนี้ก็ไม่มีทุกข์ ที่สุดก็หมดความทุกข์ นะ ใครจะมาว่าเราใครจะมา ทำร้ายเราก็ไม่เป็นไร ภิกขุที่ขอไปสุนาปรันตาชนบทน่ะ พระเจ้าบอก คนเหล่านั้นเขาชอบด่าบริพาทนะ ดูถูกเหยียดหยามคนเนี่ย บอกไม่เป็นไรหรอกดีกว่าเขา มาประหารเราด้วยฝ่ามือ ถ้าเขาประหารเธอด้วยฝ่ามือล่ะ ก็ดีกว่าเขาประหารข้าพงด้วยก้อนดิน ถ้าเขาประหารเธอด้วยก้อนดินล่ะ ก็ดีกว่าประหารข้าพงด้วยท่อนไม้ ถ้าเขาประหารเธอด้วยท่อนไม้ล่ะ ก็ดีกว่าเขาประหารข้าพงด้วยศัสตรา ถ้าเขาประหารเธอด้วยศัสตราล่ะ ก็ดีกว่าเขาประหารข้าพงด้วยอาวุธ ถ้าเขาประหารเธอด้วยอาวุธล่ะ ทำไงดีอ่ะ นะ สาวกคนนั้นก็บอกว่า สาวกของพระผู้มีพระภาคเนี่ย ก็ พิจารณากายอยู่ เป็นนิดเนี่ยเบื่อหน่ายในกายนี้ นะ ก็ตอนนี้มีอาวุธมาอยู่ตรงหน้าแล้วก็ก็ดีไม่ต้องแสวงหา <laughs> นะ พระเจ้าก็ฟังก็ ใช้ได้ใช้ได้ไปได้นะ แต่วางใจได้อย่างนี้ก็ ก็ไม่เป็นไร นะ ดังนั้นคนที่ บรรลุธรรมแล้วก็ไม่ไม่เสียดายไม่อาลัย แต่แตกต่างจากคนที่ฆ่าตัวตายนะ คนฆ่าตัวตายก็มองเขาโอ้โหไม่เสียดายเลยเนาะชีวิตเนี่ยดีดีแต่เขามีจิตใจที่อาฆาตพยาบาทเนี่ย ไม่สงบ แต่นี่จิตสงบร่มเย็น นะ เห็นธรรมชาติตามความเป็นจริง ดังนั้นพระพุทธเจ้าไม่ไม่ทรงอนุญาตให้ฆ่าตัวตาย ไม่มีประโยชน์ อย่าไปรีบตายก่อนได้โสดาบันนะบรรลุธรรมให้ได้ก่อนเห็นสัจจะความจริงก่อน เกิดมาบนโลกเนี่ยเกิดได้ยากจะเป็นมนุษย์เป็นได้ยาก ก็ค่อยๆฝึกปล่อยวางไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะได้เข้าถึงธรรมชาตินั้นๆเองเนาะ